การเพิ่มข้อมูลสถานประกอบการ ในการเพิ่มข้อมูลสถานประกอบการนะครับ เราจะต้องเตรียมข้อมูลนะครับเบื้องต้นที่จะเพิ่มเข้าไปในระบบก่อนนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมได้เลือกใช้บริษัทนะครับ Innovative Experiment จำกัดนะครับในการเพิ่มเข้าไปในระบบ ซึ่งในการที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปในระบบนี้ เราจะต้องตรวจสอบก่อนว่า สถานประกอบการนี้อยู่ในระบบหรือยังนะครับถ้าสถานประกอบการนี้มีอยู่แล้วในระบบนะเราก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าสถานประกอบการที่เราจะเพิ่มเข้าไปนี้ยังไม่มีอยู่ในระบบนะครับเราก็จะเพิ่มสถานประกอบการเข้าไปในระบบ ชุดตัวอย่างข้อมูลนี้นะครับเป็น ตัวอย่างข้อมูลตัวอย่างนะครับก็คือบริษัท Innovative Experiment จำกัดสำนักงานใหญ่นะครับ ในการเพิ่มข้อมูลนะครับผมจะเพิ่มชื่อของบริษัท Innovative เข้าไปนะครับวิธีการนะครับวิธีการก็คือ คลิกเลือกเมนูด้านซ้ายมือนะที่ขึ้นว่าสถานประกอบการนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ค้นหานะครับ หลังจากนั้นเราจะสังเกตว่าในหน้านี้จะมีปุ่มให้คลิกดูแค่ ส่วนด้านบนนี้จะมีแค่2ปุ่มนะครับ สองส่วน ก็คือคลิกดูจำนวนสถานประกอบการของเราที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับกับ ยอดจำนวนสถานประกอบการที่มีอยู่ในระบบนะครับในตัวอย่างนี้ผมจะเพิ่มสถานประกอบการผมจะต้องค้นหาก่อนนะครับเพื่อเป็นการกลั่นกรองว่าสถานประกอบการที่เราจะเพิ่มนี้ ไม่เคยมีอยู่ในระบบนะครับ ผมเพิ่มบริษัท Innovative เข้าไปนะครับผมก็ค้นหาดูก่อนว่ามีไหม พอกดค้นหาปุ๊บ ไม่มีข้อมูลนะครับจะบอกว่าไม่มีข้อมูลแสดงว่าสถานประกอบการนี้ไม่เคยมีอยู่ในระบบจริงนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการเพิ่มสถานประกอบการนะครับจะสังเกตว่ามีปุ่มสำหรับเพิ่มสถานประกอบการโผล่ขึ้นมานะครับ วิธีการก็คือคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับการเพิ่มข้อมูลสถานประกอบการเนี่ย เนื่องจากข้อมูลสถานประกอบการที่ผมได้จัดเตรียมมานี้นะครับมีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแล้วนะครับ มีวันจดทะเบียนแล้วนะครับ ผมก็จะค้นหานะครับชื่อสถานประกอบการนะครับโดยการคลิกที่ปุ่มค้นหานะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อสถานประกอบการลงไปนะครับ ค้นหานะครับจะสังเกตว่ามีสถานประกอบการที่ชื่อคล้ายกันนะครับ จากการค้นหาจากกรมสรรพากรครับซึ่งสถานประกอบการที่เราจะเพิ่มเข้ามาในระบบนี้ เป็นบริษัทนะครับ Innovative Experiment นะครับ ไม่ใช่ Innovative Learning นะครับ ทีนี้ เมื่อเราเจอข้อมูลแล้วนะครับเราก็คลิกเลือกนะครับตรงปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ กดเลือกเข้าไปเลยนะครับ ข้อมูลก็จะถูกนำมา จัดเก็บหรือว่าส่งเข้ามา คีย์ไว้ในฟอร์ม รอในบางส่วนแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะเพิ่มข้อมูลอื่นๆประกอบก็คือขนาดของสถานประกอบการนะครับผมเลือกเป็นนะครับขนาดเล็กนะครับ ซึ่งขนาดที่แท้จริงนี้อาจจะต้องติดต่อสอบถามกับทางสถานประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือจะมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับจำนวน พนักงานนะครับผมสมมุติไว้ก่อนว่า20 คนนะครับ ลักษณะงานนะครับลักษณะงานผมบอกว่าเป็นผลิต นำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ทีนี้จังหวัดที่อยู่ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ แขวงเขตเท่านี้นะครับก็คือจะเป็นบางนาและบางนานะครับผมก็เลือกจังหวัดตรงนี้นะครับก็เลือกเรียงหาค้นหาจังหวัดที่ต้องการนะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ เขตบางนานะครับเนื่องจากมีข้อมูลเยอะมากนะครับเราสามารถพิมพ์ชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับ บางนานะครับหลังจากนั้นก็คลิกเลือก ต่อไปก็เลือกตำบลหรือว่าแขวงนะครับก็มีให้เลือกแค่1ตัวก็เลือกบางนาครับก็จะได้เลขรหัสประจำรหัสไปรษณีย์ออกมานะครับ หลังจากนั้นเลขที่นะครับเลขที่ก็คือ108ตรงไหมก็ต้องดูจากตรงนี้นะครับว่าตรงนะ ซอยสุขุมวิท 101/2 นะครับถนนสุขุมวิทนะครับ ถนนสุขุมวิท ทีนี้ซอยเราก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับซอยสุขุมวิทนะครับ 101/2 นะครับ ประเทศไทยนะครับพิกัดจาก Google นะครับพิกัดจาก Google ในนี้ผมได้มีพิกัดไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งการค้นหาพิกัดจาก Google นะครับสามารถคลิกที่ ปุ่มสีน้ำเงินด้านหลังนี้นะครับระบบก็จะพาเราไปยัง Google Map นะครับหลังจากนั้นเราก็ค้นหาบริษัทนะครับ Innovative นะครับ สามารถพิมพ์ในนี้เลยก็ได้นะครับ Innovative นะครับ ก็จะเห็นชื่อบริษัทปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งต้องตรวจสอบให้ดีว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ วิธีการก็คือผมลองไปตรวจเช็คกับทางเว็บไซต์ของสถานประกอบการแล้วนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ของสถานประกอบการซึ่งบางสถานประกอบการเท่านั้นนะครับที่มีแผนที่ให้นะครับ ผมก็ดูแล้วว่า สถานที่ของเขานี้อยู่ตรงกับที่ผม ค้นหาเมื่อกี้นะครับผมก็เลยทำการ มั่นใจได้ว่ามันคือที่ตรงนี้แน่นอนนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการซูมเข้าไปใกล้ๆครับโดยการสกอร์เมาส์ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาเมาส์ไปวางไว้ใกล้ๆจุดสีแดงนะครับแล้วก็ทำการคลิกขวานะครับ แล้วเลือกคำว่าที่นี่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นจะเกิดหมุดสีเทาๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วด้านล่างนะครับจะมีข้อความโผล่ขึ้นมาบอกว่าบริษัท Innovative Experiment นะครับซึ่งตัวเลขที่เราจะนำเข้ามาป้อนในระบบจะเป็นตัวเลขด้านล่างนี้นะครับก็คือ 13.680478, 100.611655 นะครับวิธีการคัดลอกตัวเลขชุดนี้นะครับให้ทำการคลิกที่ตัวเลขชุดนี้นะครับ เอาเมาส์มาชี้ก่อนจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับจากสีเทาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับพอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ ข้อมูลทางด้านซ้ายก็จะโผล่ออกมานะครับซึ่งตัวเลขที่เราจะใช้นะครับเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับเราจะไม่เอาตัวเลขด้านบนมานะครับเราจะใช้แต่ตัวเลขชุดนี้ ให้ทำการเอาเมาส์คลิกคลุมเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้คลิกขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับคัดลอกออกมา หลังจากนั้นนำข้อมูลมาวางไว้ใน ช่องพิกัดแผนที่นะครับ ทีนี้อีเมลของสถานประกอบการและเบอร์โทรศัพท์นะครับอีเมลของสถานประกอบการคือ info@inec.co.th นะครับ ก็คัดลอกแล้วก็วางไปนะครับ ส่วนเบอร์โทรศัพท์นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ02 747 7001ถึง4นะครับผมก็คัดลอกไปเพื่อที่จะ วางไปต่อนะครับ ทีนี้ข้อมูลของบริษัทนี้นะครับวันที่จดทะเบียนก็คือวันที่ 12 นะครับเดือน พฤษภาคม 2540 นะครับ ถ้าหากเลือกแล้วนะครับระบบก็จะ ดึงมาให้อัตโนมัติเหมือนกันครับก็คือปี 2540 เดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็วันที่ 12 ในส่วนของทุนการจดทะเบียนนะครับ หากเราไม่ทราบก็ใส่ศูนย์ไปก่อนนะครับหรือหากทราบก็ระบุได้นะครับ และในส่วนของการลดหย่อนภาษีนะครับ ก็ต้องติดต่อสถานประกอบการทีหนึ่งว่าเขาได้ขอ ลดหย่อนภาษีหรือไม่นะครับถ้าเขาขอลดหย่อนภาษีก็เลือกใช้สิทธิ์นะครับหรือว่าอาจจะอยู่ในขั้นตอน กำลังดำเนินการหรือว่าไม่ใช้สิทธิ์นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอเลือกเป็นใช้สิทธิ์ก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็คลิกที่ เพิ่มนะครับบันทึกข้อมูลนะครับก็จะเพิ่มข้อมูลเข้าในระบบของเรานะครับก็จะเสร็จสิ้นในส่วนของการเพิ่มข้อมูลสถานประกอบการนะครับ การลบข้อมูลสถานประกอบการนะครับ ในการลบข้อมูลสถานประกอบการนั้นนะครับ ผู้ที่สามารถลบได้หรือว่า สถานศึกษาที่จะ ลบได้นะครับ จะต้องเป็น ผู้เพิ่มข้อมูลนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบนะครับ ว่าวิธีการลบนั้นจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ ค่อนข้างยุ่งยากมากนะครับ วิธีการก็คืออันดับแรกนะครับ ให้ไปดูที่ สถานประกอบการครับ หลังจากนั้น ให้เลือกที่ของสถานศึกษานะครับ ก็จะ list รายการสถานประกอบการที่สถานศึกษาเป็นผู้เพิ่มนะครับ หลังจากนั้นค้นหาสถานประกอบการที่ต้องการลบข้อมูลนะครับ อย่างเช่น Innovative นะครับ ก็จะขึ้นสถานประกอบการที่เราเป็นเจ้าของขึ้นมาละ นะครับ หลังจากนั้นให้คลิกที่ ลบข้อมูลนะครับ ดูความยุ่งยากนะครับ ก็คือสมมติผมคลิกปุ่มลบข้อมูล ครับ จะมีข้อความยืนยันว่าต้องการลบข้อมูลใช่ไหมนะครับ เราก็ตกลงลบข้อมูลนะครับ ปุ๊บจะมีข้อความแจ้งออกมาว่า ไม่สามารถลบข้อมูลสถานประกอบการนะครับ บริษัท Innovative นี้ได้นะครับ เนื่องจาก ยังมีข้อมูลอื่นๆอยู่ เช่น ข้อมูลครูฝึกนะครับ ข้อมูลผู้ประสานงาน การทำ MOU หรือการฝึกอาชีพอยู่นะครับ มันจะไม่สามารถลบได้นะครับ วิธีการนะครับก็คืออันดับแรก หากเราต้องการลบจริงๆนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ ของสถานศึกษาเหมือนเดิมนะครับ แล้วค้นหาคำว่า Inno นะครับ Vative ก็คือชื่อของสถานประกอบการที่เราต้องการลบนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ดูข้อมูลครับ จะเห็นว่ามีผู้ประสานงานอยู่นะครับ แล้วก็มีครูฝึกอยู่ นะครับ เราจะต้องทำการลบข้อมูลผู้ประสานงานออกก่อนนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ผู้ประสานงานนะครับ หลังจากนั้น ก็คลิกที่ลบข้อมูลนะครับ ก็ยืนยันการลบครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้อมูล ของ ผู้ประสานงานไม่มีแล้วนะครับเราก็คลิกตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินตรงนี้เพื่อย้อนกลับไปยังหน้าหลักเมื่อกี้นะครับ เป็น0คนแล้วนะครับ ก็จะยังไม่สามารถลบได้ เพราะว่ายังมีจำนวนครูฝึก นะครับ วิธีการก็คือลบครูฝึกครับ คลิกเข้าไปยังเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่มลบครูฝึกนะครับ กดคลิกลบ ผมยืนยันลบครูฝึก ปุ๊บ นะครับบอกว่าไม่สามารถลบครูฝึกได้เนื่องจากนะครับเนื่องจากมีบางสถานศึกษาใช้ครูฝึกนี้ร่วมกันอยู่นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเพิ่มครูฝึกครับ ระบบจะทำการนำครูฝึกคนนี้ที่เราเพิ่มนี้ มาเป็นครูฝึกของสถานศึกษานะครับ วิธีการก็คือกลับไปยังนะครับเมนูที่ เป็นครูฝึกนะครับเมนูครูฝึก ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วจะมีคำว่าของสถานศึกษานะครับ ผมก็คลิกของสถานศึกษา ในตัวอย่างนี้จะเห็นว่า มีครูฝึก ครับที่ผมต้องการลบแล้วอยู่ในนี้อยู่ ผมก็คลิกที่ ยกเลิกครูฝึกนะครับยกเลิกครูฝึก ตอนนี้ครูฝึกเหลือ1คนแล้วนะครับ ทีนี้ค่อยกลับไปยังหน้าของสถานประกอบการเพื่อลบสถานประกอบการอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ข้อมูลครูฝึกเมื่อกี้ยังไม่ได้ลบทิ้งนะครับยังมีอยู่นะครับผมก็ไปยังหน้า สถานประกอบการของสถานศึกษานะครับ แล้วก็ไปยังสถานประกอบการที่ผมต้องการลบนะครับตอนนี้ครูฝึกมีอยู่1คนนะครับผมก็ลบยังไม่ได้นะครับต้องเข้าไปที่ ดูข้อมูลก่อน หลังจากนั้นคลิกที่ครูฝึก นะครับ แล้วก็ลบครูฝึกนะครับ กดตกลงนะครับข้อมูลครูฝึกก็จะถูกลบได้แล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากมีสถานศึกษาใดนะครับเลือกใช้ครูฝึกร่วมกับเราแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถ ยกเลิก เราจะไม่สามารถลบครูฝึกออกจาก สถานประกอบการนี้ได้นะครับต้อง คง ให้คงไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้นะครับจากตัวอย่างนี้ผมได้ลบครูฝึกออกไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า สถานประกอบการนี้ไม่มีทั้ง ผู้ประสานงานไม่มีครูฝึก ไม่มีการทำ MOU และไม่มีการฝึกอาชีพนะครับ ผมก็จะสามารถลบข้อมูลได้แล้วนะครับ วิธีการก็คือกลับไปยังของสถานศึกษาเหมือนเดิมนะครับสถานประกอบการของสถานศึกษาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค้นหาสถานประกอบการที่ต้องการลบนะครับ ข้อมูลนะครับเป็นศูนย์หมดเลยนะครับตอนนี้ผมก็จะสามารถลบข้อมูลของสถานประกอบการนี้ได้นะครับโดยการคลิกที่ปุ่มลบนะครับแล้วก็ ยืนยันลบข้อมูลครับ ก็จะเสร็จสิ้นในส่วนของการลบข้อมูลแล้วนะครับ การแก้ไขข้อมูลสถานประกอบการนะครับ ในการแก้ไขข้อมูลสถานประกอบการนะครับ การแก้ไขผู้ที่จะแก้ไขได้นะครับ หรือว่าสถานศึกษาที่จะแก้ไขได้ จะต้องเป็นสถานศึกษาที่เป็นผู้เพิ่ม สถานประกอบการนั้นๆเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าสถานศึกษาเรา ต้องการส่ง นักศึกษาไปฝึกอาชีพกับ สถานประกอบการ ดังกล่าว แต่ปรากฏว่า ข้อมูลที่ได้รับมาเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราควรที่จะติดต่อกับสถานศึกษาที่เป็นผู้เพิ่มเพื่อให้เขาแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ วิธีการนะครับในตัวอย่างนี้ ผมจะแก้ไขข้อมูลของบริษัท iNEC นะครับ หรือว่า Innovative นะครับผมก็ทำการ ไปยังสถานประกอบการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ค้นหา สถานประกอบการนะครับยกตัวอย่างเช่น Innovative นะครับ ก็ค้นหา ปุ๊บ เราจะเจอข้อมูลของสถานประกอบการนะครับ อาจจะคลิกที่ปุ่มแก้ไขหรือ ดูข้อมูล นะครับ ก็ได้นะครับ ซึ่งในปุ่ม ที่เมื่อคลิกปุ่มดูข้อมูลแล้ว จะมีเมนูแก้ไขข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้เพิ่มจะมีปุ่ม แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นผู้เพิ่มสถานประกอบการนี้จะไม่มีปุ่มนี้นะครับ ก็ควรจะติดต่อกับสถานศึกษาที่เป็นผู้เพิ่มนะครับ ซึ่งสถานศึกษาที่เป็นผู้เพิ่มข้อมูลนะครับ ชื่อจะอยู่ด้านล่างนะครับ ยกตัวอย่างในที่นี้ก็คือสถานศึกษาที่เพิ่มหรือแก้ไขนะครับ ได้แก่ วิทยาลัยพาณิชยการบางนานะครับ ซึ่งเราก็ควรติดต่อไปยัง วิทยาลัยพาณิชยการบางนา เพื่อให้ผู้ที่ ดูแลข้อมูลในส่วนนี้แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าสถานประกอบการนี้เราเป็นผู้เพิ่มเองนะครับ อาจจะ คลิกที่เมนูค้นหานะครับ แต่เราจะมาดูที่ของสถานศึกษาครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ค้นหาในนี้เอาก็ได้นะครับ อย่างเช่น Inno นะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลของเรานะครับ ซึ่ง ข้อมูลพวกนี้ เราเป็นเจ้าของข้อมูลนะครับ เราสามารถลบข้อมูลก็ได้นะครับ หรือดูข้อมูลก็ได้นะครับ แต่ ตอนนี้ผมจะให้แก้ไขข้อมูลก่อนนะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ดูข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลว่ามันถูกต้อง หรือยังหรือว่าขาดตกตรงไหนบ้าง อยากเพิ่มตรงไหนบ้างนะครับ ยกตัวอย่างในนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนข้อมูลนะครับแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็คลิกที่แก้ไขนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ว่านำเข้านะครับผลิตนำเข้าและจัดจำหน่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ผมจะเพิ่มคำว่า และ หุ่นยนต์ นะครับเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็ เพิ่ม ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็เสร็จสิ้นของการแก้ไขข้อมูลแล้วนะครับ ข้อมูลที่แก้ไขเข้าไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ในการเพิ่มหรือว่าแก้ไขข้อมูลนะครับเพิ่มรายละเอียดแก้ไขข้อมูลก็มีขั้นตอนเพียงเท่านี้ครับ